สวัสดีทุกท่านนะครับ จอพกพานะครับ ขนาด 16 นิ้วความละเอียด 2K นะครับ 120 เฮิรตซ์นะครับ ของก็มาส่งแล้วนะครับนั้นนะครับผมใช้ส่วนลดไปเยอะเลยนะครับ ส่วนลดนะครับ Lazada 2,000 นะครับลดบัตรเครดิตอีก 400 กว่าบาทนะครับ จ่ายไป 2,500 กว่าบาทนะครับอันนี้นะครับของก็มาส่งแล้วนะครับ ผลิตจากประเทศจีนนะครับ ทางสินค้าเนี่ยอยู่ในประเทศไทยนะครับ เลยทำให้ส่งเร็วนะครับนะสั่งไปเวลาประมาณ 2 วันในการจะส่งนะครับ มีกล่องด้านในอีกชั้นหนึ่งนะครับ ด้านข้างกล่องนะครับ ด้านหลังกล่องนะครับ Made in China นะครับ แกะฝาครอบนี้เลยนะครับ คู่มืออะแดปเตอร์นะครับ ขาพับไม่ได้นะครับ HDMI นะครับ แต่ไม่ใช่แบบ Full นะครับ ด้านนี้เป็นแบบ Full HDMI นะครับ อีกด้านนึงจะเป็น Mini HDMI 2นะครับ สายนะครับ USB Type C ทั้งสองด้านนะครับ เส้นที่1นะครับ แล้วก็เส้นที่2นะครับ Type C to Type C เนี่ยมาให้ 2 เส้นนะครับ เส้นแรกนะครับ เราเสียบกับอะแดปเตอร์นะครับ เพื่อจ่ายไฟให้กับตัวจอพกพาของเรานะครับ ในกรณีที่ว่าเราต่อสัญญาณ HDMI นะครับ อันนี้มาดูกันที่ตัวจอนะครับ ได้ เมื่อแกะออกมานะครับ ก็จะพบกับตัวจอกับตัวเคสนะครับ เป็นเคส แบบพับนะครับ ด้านข้างตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม control นะครับอันนี้เป็นช่องเสียบนะครับ 3.5 นะครับต่อหูฟังได้นะครับ มีช่องลำโพงนะครับลำโพงก็เป็นลำโพงซ้ายขวานะครับ มีลำโพงนะครับ mini HDMI นะครับType C นะครับเป็นแบบแม่เหล็กยึดนะครับ เนี่ยแป๊กๆแบบนี้เลยนะครับ ฐานล่างก็ยางนะครับรองรับ การกระแทกด้วยนะครับ ด้านหลังนะครับ สามารถที่จะต่อขาจอได้นะครับนี่นะครับ ตอนนี้นะผมต่อกับตัว Mac mini นะครับ ลองมาตั้งค่าดูนะครับ ความละเอียดสูงสุดที่ว่าจอสามารถทำได้นะครับ ก็จะเป็น 2560 x 1600 นะครับ ซึ่งมันเล็กไปนะครับสำหรับผมนะครับ ผมก็จะปรับแค่เป็นแค่ประมาณ 2K นะครับ ก็เป็น 2048 x 1280 นะครับ ซึ่งตัวนี้มองเห็นค่อนข้างโอเคนะครับ ปรับเป็น 120 เฮิรตซ์ไปเลยนะครับ ก็ พอเฮิรตซ์เนี่ยสูงเนี่ยก็จะ smooth เลยนะครับ ดูนะครับสีเนี่ยผมก็เอาสีของเขาเลยนะครับ ก็ต้องเสียบไฟเลี้ยงนะครับ ถ้าเราต่อ HDMI นะครับ ก็อันนี้คือเสียงลำโพงนะครับ ก็ลำโพงเราสามารถเลือกได้นะครับ จากตัว Mac เนี่ยเราจะให้เล่นที่จอไหนนะครับ นะ อันนี้ครับเสียงก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวให้ฟังเสียงจาก ตัว Mac mini อันนี้จาก Mac mini นะครับ เสียง Mac mini ยังจะดูดีกว่าเลยนะผมว่านะ <laughs> อันนี้ครับเสียงจากลำโพงนะครับ ก็เปิดดังสุดแล้วด้วยนะครับนะ ผมเปิดดังที่สุดแล้วนะครับนะก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็คือมันเหมือนแค่มีนะครับอย่าไปคาดหวังอะไรมันมากนะครับ ต่อ MacBook Air นะครับเข้ากับตัวจอ นี่ไฟก็มาแล้วนะครับนี่ครับปรับใบนะครับ ครับ ก็โอเคครับ 100%ไปเลยนะครับ ใช้พลังงานนะครับจากตัว MacBook Air ตัวนี้นะครับนะก็สามารถเสียบเส้นเดียวได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง test ดูว่าถ้าผมจะเสียบไฟเลี้ยงด้วยนะครับ นี่ครับ ก็เสียบตัวนี้เข้าไปเนี่ย มันก็จะเป็น ชาร์จ MacBook ไปเลยนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยเราก็ไปชาร์จ MacBook เลยน่าจะดีกว่า
It doesn't get any more pressure-packed than this. The decisive game at the Euros with everything on the line. Which country will be crowned champions of Europe? It's going to be fascinating finding out. The action is next on EA TV. Well, after plenty of pre-match anticipation, the wait is finally over. My name is Derek.
สำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ